สวัสดีค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ทีมงานเสียงอิสานนะคะ หลังจากซักซ้อมกันมาเกือบเป็นเดือนค่ะพี่น้อง สองเดือนพู้นละว่าไปเนาะ ซ้อมกันว่าซั้น เออ มื้อนี้เป็นการซ้อมใหญ่เบิ่งตั่วล่ะ ซ้อมว่าซั้น หลังจากซ้อมแล้วแล้วก็คือพากันเก็บของขึ้นรถค่ะ เตรียมออกงานมื้อแรก ขึ้นรถขึ้นรถ บรรยากาศสิเป็นจั่งใดนั้นไปเบิ่งกันค่ะ นั่น ขึ้นรถมาแล้วเตรียมนอนอย่างเดียว เบิ่งดูภายในรถบัส อืม พู้นน่ะ ขาชันใส่กันส่างหลาง จักขาไผเป็นขาไผพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาโลดนะคะ เตรียมนอนรึเตรียมเฮ็ดงานบุนี่ อะ ขึ้นรถมาแล้ว ออกเดินทางกันได้เลยค่ะ พบพ้อกันพู้นล่ะบ้านงานเด้อพี่น้องเด้อ ตื่นพู้นล่ะ แลงแลงพู้น <laughs> ไปพ้อกันอยู่บ้านงานค่ะ วาบมายามมื้อแลงเลยค่ะพี่น้องคะ เพราะว่ามื้อแรกมันสิฉุกละหุกแหน่จักหน่อยนะคะ นี่เราก็แต่งหน้าแต่งตาเรียบร้อยแล้ว เริ่มแสดงเลยค่ะ ผู้แต่งหน้าให้ก็มีพู้นเดะ นางเอกเราก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมขึ้นเวทีค่ะ เบิ่งมีแต่ผู้หล่อหล่อ เอาเสยไป เสยไป พู้นน้องบีมก็ยิ้มหวานคัก เอ้อ มักก็ อื้อ ส่องแต่ความหล่อเจ้าของ ไปเบิ่งภาพบรรยากาศข้างหน้ากันค่ะว่าสิเป็นจั่งใดนะ
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศนะคะ พระเอกของเรา อู้ย หลายคักพี่น้องจ๋า เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งแบบกรุบกริบกรุบกริบนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้วิจะบ่ได้ อ่า มีเวลาได้ถ่ายแล้วค่ะพี่น้อง จะได้เริ่มทำงานแล้วค่ะ ก็เลยเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งแบบเบาๆก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าอยากดูเต็มต้องดูที่นะคะ เพจหมอลำเสียงอิสานนกน้อยอุไรพรเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ได้เบิ่งกันหน้าเวทีหน้าฮ้านเลยทีเดียวค่ะ อย่าลืม คันมีบัตรออนไลน์ก็อย่าลืมสนับสนุนกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ท่านซึ่งมือนี้สม